สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆคลิปนี้ก็เจอกันกับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับก็เป็นคลิปแรกเนาะของวันเสาร์นะครับพี่ๆวันนี้แนวทางหุ้นเนาะจะปิดนะครับ ก็จะมีลาวสตาร์นะครับหลักๆลาวสตาร์ฮานอยนะครับแล้วก็ สามลาวก่อนรอบดึกนะครับเนาะแล้วก็ดึกๆก็จะเป็นพวกดาวโจนส์ วี ไอ พี แล้วก็ลาวกาชาดนะครับ ส่วน ลาวสตาร์นะครับพี่ๆเมื่อวานนี้มา มาเด่นรองนะครับพี่เนาะมาเด่นรอง มาเด่นรองสามตัวในผิดเลขห้ากับเลขสองนะครับพี่ๆ เมื่อวานนะครับผมให้ห้ากับเก้านะครับผลที่ออก หนึ่ง สอง เก้ากับสาม สี่นะครับหนึ่ง สอง เก้าเลขสวยนะครับพี่ๆแต่ของเราไม่มาเนาะ ห้าไม่มาใครเอาเก้าไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สองเก้านะครับ ลาวสตาร์ วี ไอ พี ให้หกกับสองนะครับผลที่ออกสี่ แปด สอง หก ศูนย์นะครับ ของเราตัวเจาะไม่มาเหมือนเดิมเนาะสองตัวมาทั้งสองตัวเด่นเนาะใครเอาสองไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่แปดสอง ใครเอาหกไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่หกศูนย์นะครับพี่ๆส่วนท่านใดนะครับที่ติดตามอีกแนวทางอีกสูตรที่ผมแนะนำว่าท่านใดชื่นชอบในรอบ วี ไอ พี เนาะให้ดูผลลาวสตาร์สองตัวบนล่าง แล้วเลือกตัวใดตัวหนึ่งไปวิ่งรูดที่รอบ วี ไอ พี เมื่อวานนี้สองมานะครับสองมาหนึ่งตัวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับแนวทางที่แนะนำเนาะ ส่วนวันเสาร์ที่สามสิบนะครับพี่ๆเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับท่านใดชื่นชอบก็ขอให้ ปังๆรวยๆเฮงๆทุกท่านนะครับ ลาวสตาร์นะครับผมให้ไปที่เลขแปด กับเลขสี่ สายรูดนะครับให้เลขสี่ สี่ สอง สี่ แปด สี่ เก้านะครับ แปด สอง แปด สาม แปด เก้า สามตัวนะครับสามตัวให้ไปที่แปด สี่ สอง สี่ สอง สี่ เก้าแล้วก็แปด สอง ส่วนลาวสตาร์ วี ไอ พี ผมให้ไปที่เลขเจ็ดกับเลขหนึ่ง สายรูดนะครับให้ไปที่เลขเจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง หก หนึ่ง แปด สามตัวนะครับผมหนึ่ง เจ็ด แปด นะครับจะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางลาวสตาร์แล้วก็ ลาวสตาร์ VIP นะครับวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางขอให้โชคดีกับแนวทางที่แอดวางให้นะครับก็อย่าลืมนะครับท่านใดที่ชื่นชอบในรอบ VIP นะครับให้สังเกตดูผลลาวสตาร์นะครับสองตัวบนล่างเนาะแล้วเลือกตัวเด่นตัวใดที่ชอบนะครับเอาไปวิ่งรูดในรอบลาวสตาร์เนาะก็ขอให้มาเด้งๆปังๆนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ